สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะสำหรับวันนี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมค่ะมาชมบ้านทาวน์โฮมอยู่ที่บางใหญ่นะคะนนทบุรีค่ะกับโครงการหมู่บ้านบ้านเหนือฟ้าโฟค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่เดินทางสะดวกพอเข้าออกได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกค่ะไปยังถนนพระราม 5 ถนนบรมราชชนนีและก็ถนนงามวงวานค่ะและนอกจากนี้แล้วนะโครงการนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางซื่อบางใหญ่ด้วยละค่ะบริเวณด้านนอกโครงการนะคะอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งร้านค้าร้านอาหารและร้านสะดวกซื้อมากมายเลยทีเดียวค่ะอยู่ใกล้กับแมคโครบิ๊กซีและเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะด้านในโครงการเองค่ะร่มรื่นน่าอยู่นะคะให้บรรยากาศเงียบและก็เป็นส่วนตัวค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงตามยิ้มมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ยิ้มมาอยู่ที่บ้านเลขที่ 58/167 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบ้านหลังนี้อยู่ที่ซอย 5 ของโครงการนะคะเป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะมีขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะกับพื้นที่ 17 ตารางวานะคะ หลังจากที่เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าค่ะของตัวบ้านจะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะขนาดกว้างและลึกเข้าไปภายในตัวบ้านนะคะบริเวณนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้เลยล่ะค่ะสามารถที่จะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์นะคะกับการวางโซฟาฝั่งหนึ่งเพิ่มเติมโต๊ะกลางหรืออีกหนึ่งฝั่งค่ะก็จะวางเป็นชั้นวางทีวีพร้อมกับตู้โชว์ก็ได้ลึกเข้าไปนะคะภายในตัวบ้านสามารถที่จะวางเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร 4 ท่าน 6 ท่านได้แบบสบายๆและยังแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยไว้เป็นมุมทำงานได้ด้วยค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะมีการต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งพื้นและหลังคาค่ะบริเวณนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับการทำครัวไทยได้เลยนะคะเพิ่มเติมกับเคาน์เตอร์ครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาค่ะและยังใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยบริเวณชั้นหนึ่งมี1ห้องน้ำค่ะไว้ใช้ร่วมกันพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่บริเวณชั้น2ตามยิ้มมาเลยค่ะ บริเวณชั้น 2 นะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกจะเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต และยังมี area เหลือๆเลยล่ะค่ะ ที่จะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์นะเข้ามาค่ะนะจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเพิ่มนะคะโซฟาเข้ามายังได้เลยสำหรับห้อง master มีความพิเศษนะคะ คือเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ สามารถที่จะเปิดรับลม ระบายอากาศ แล้วก็ชมวิวบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และในส่วนห้องที่ 2 นะคะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้วางเตียงขนาด 5-6 ฟุต พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันได้เช่นกันค่ะ จะเพิ่มโต๊ะเสื้อผ้า ตู้เครื่องแป้ง หรือจะเป็นอีกหนึ่งมุมในห้องทำงานก็ได้นะคะ ห้องนี้ค่ะเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมชมบรรยากาศด้านหลังของตัวบ้านได้ค่ะ บริเวณชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำไว้ใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการบ้านเหนือฟ้าโฟร์ บางบัวทอง เริ่มต้นจากถนนกาญจนาภิเษกตรงไปประมาณ 55.5 กิโลเมตร ถึงแยกถนนบ้านกล้วยไทรน้อยเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกประมาณ 1.5 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจนะคะ บ้านในโครงการบ้านเหนือฟ้าหลังนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดวันเพื่อเข้าชมสถานที่จริงค่ะ กับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราก็ได้นะคะ ติดต่อได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยให้คำแนะนำค่ะ และยังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันค่ะ ทั้งทาวน์โฮม บ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม รวมถึงอาคารพาณิชย์นะคะ ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนมีทำเลในดวงใจ หรือสนใจนะคะ ที่ไหนอยู่เนี่ยสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย เราจะพาทุกท่านไปชมกันแน่นอนค่ะ แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีค่ะ